สมศักดิ์ศรีนักแสดงไทยออกแบบตัวแทนไทยในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์เทศกาลภาพยนตร์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของนักแสดงไทยบนเวทีภาพยนตร์โลกจริงๆสำหรับสองตัวแทนนักแสดงออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งและวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรที่ได้เข้าร่วมงานเทศกาล Asian Film Award 2025 AFA ครั้งที่ 18 งานประกาศรางวัลภาพยนตร์เอเชีย ครั้งที่ 18 ที่จัดอย่างณโรงละครใหญ่ศูนย์ศิลปะการแสดง C2 คีเกอร์เซ็นเตอร์ เขตวัฒนธรรมเกาลูนตะวันตกฮ่องกง ออกแบบได้รับเกียรติเข้าร่วมในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของงานในครั้งนี้ร่วมดีน Fujioka ออสตินลิน OKADA มาซากิ และโลชุนยิปในฐานะยุทธโดยออกแบบยังได้ร่วมกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ทั้ง 5 ท่านกล่าวถึงความรู้สึกการร่วมงานในครั้งนี้ในช่วงเปิด รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งและทำหน้าที่มอบรางวัลให้กับนักแสดงเจเนอเรชั่นใหม่ๆหลังจากที่ตนเองเคยได้มีโอกาสมารับรางวัลที่เวทีนี้มาแล้วจากนั้นยังเข้าร่วมเซ็น Wall of Fame ของทางงานเป็นที่ระลึกและช่วงสำคัญที่รอคอยก็เมื่อออกแบบและวินสองนักแสดงไทยได้รับเกียรติร่วมกันทำหน้าที่ร่วมประกาศและมอบรางวัล Asian Film Award Academy AF ให้กับโคกิรางวัล Rising Star Award ในครั้งนี้โดยวินรับหน้าที่ในการประกาศรางวัลและออกแบบเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับโคกิ ภายในงานยังมีนักแสดงและคนดังในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มาร่วมงานอาทิ YAKUSHO โคจินักแสดง Best Actor จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ Ann Hui ผู้กำกับระดับตำนานเจ้าของรางวัล Golden Lion for Lifetime จากเทศกาลภาพยนตร์เวนิส NGCUN ผู้กำกับที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจาก Hong Kong Film Award สแตนลีย์ KW ผู้กำกับยอดเยี่ยมจาก Hong Kong Film Award ซันนี่ชาน MATSUNAG เอไดชิ นิก CHEUK และลอเรนซ์การผู้กำกับรับการยอมรับจากทั่วเอเชีย คาวาอิยูมินักแสดงหญิงดาวรุ่งจากญี่ปุ่น IKEMATSU โซสเกะเจ้าของรางวัลจาก Japan Academy สำหรับในเวทีนี้เองออกแบบเคยได้รับรางวัล Best NEWCOMER หรือนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากฉลาดเกมโกงในงาน Asian Film Award ในปี 2018 งานประกาศรางวัลภาพยนตร์เอเชียครั้งที่ 18 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2025 ที่คีเกอร์เซ็นเตอร์ในเขตวัฒนธรรมเวสเกาลูนฮ่อง โดยประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2025 งานประกาศรางวัลครั้งที่ 18 นี้มีภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 25 ประเทศและภูมิภาคเข้าร่วมชิงรางวัล 16 รางวัลภาพยนตร์เกาหลีใต้เรื่อง Exhuma ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลถือเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้ โดยนักแสดงได้แก่ดีนฟูจิโอกะ อาโอกแบบจุติมออสตินลิน โลชุนยิปและมาซากิโอคาดา โดยฟูจิโอกะทำหน้าที่เป็นทูตและคนอื่นๆทำหน้าที่พิธีมอบรางวัลจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2025 ที่โรงละครแกรนด์เธียเตอร์ โดยมีเจสันชานและซาราซองเป็นพิธีกรงานนี้ถ่ายทอดสดเวลา 17 น.ทางช่อง YouTube ของ Asian Film Award Academy และ TVB Plus ช่อง 82 All We Imagine as Light โดยพาเย่ากับปัดเดียคว้ารางวัลภาพยนตร์